ลงลง ถึงแหล่งที่หาปลาแล้วครับ ไม่รู้อยู่ฝั่งไหน ฝั่งไหนของเราอยู่ฝั่งไหน ซ้ายขวา ใส่ละทางไหนอันนี้เลื่อนพุ่น นี่บ่ โอ้นี่ครับถึงแล้วครับโอ้นี่บ่อปลานิลครับ บ่อปลานิลมุกดาหารนะครับถึงแล้วครับนี่โอ้โห แม่ปลาไหม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเต็มที่เลยครับ โอ้ปลาหลายอยู่นี่ คักแท้วะ
บ้านเทีเดียวพอแล้ว
ยกมาลงน้ำเร็ว
บ้านเนี่ย
เล็กน้อย
บ่เดี๋ยวคนละกำโยนปั๊บ
เอาลงไป
ก็วานเลย
ไปบ้านพูดไปเดี๋ยวไอ้ลงไปบ้าน
ลงไป มาสิยักลงมาบ่มาไปละ
เออเอาไปบ้านไป เดี๋ยวบ้านเบิดเด้อ
เด้อ
ทีละกำมือ
ทีละกำเด้อ เออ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 
เออแม่ทีนี่
พูดเด้อ
ลงไปพุ่นยางลงไปพุ่นคนวานน่ะ
พอแล้วมันก็สิลงไปพุ่นแล้วเฮ้ย
บ้านไป
ไป
เอา
มือ มืออาชีพเพิ่นสิลงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอางาม
เอางามๆเลยเนี่ยซ้ายมือหนึ่งสองสามเออแม่ม
ดงดังดงดังบาด
ห้าวมาเลยห้าวมาเลย เต็มคักเต็ม บ่หนาวบ่หนาว ไม่ พุ่น
ไปแล้วเป็นไฟไปแล้ว
พุ่น แม่ นู่นโอ้ยโดดออก ตำตำตำ
เออ
โอ้
เออแจ๋วสองมาสอง
ตำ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 
มาสอง
แม่
รุดเรียบร้อย
รุดจังได วัยรุ่นอยู่ว่ามารุดจังได
จะลงเห็นยังยูทูบฮะจะมีช่องอยู่ติ
มีเหรอวะ
ชื่อช่องยัง
เดี๋ยวจะบอกทีหลัง
ไปติดตามแล้วก็อันกดไลค์นะ
กดไลค์จับตะไคร้ด้วยครับ
โอ้ย
ไป
แม่หลายแท้หลายแท้โอ้ยกขึ้นยกขึ้น
โอ้
แม่ โอ้ยหลายครับ ยกขึ้นทีนี้
นี่
แม่ทีเดียวพอเลยทีนี้
เบิ่งนะ
โอ้ พอเลยทีเดียว มาปวดเด็กน้อยมานี่
ข้าวว่าดีกว่า
เอาจ้าเก็บใส่
อยากกินปลามาเลย
ตัวใดมันน้อยไม่อยากเอา
ปดปดไปรุ่น
ไม่จากสารคามบ่
แมน แมนครับสารคามมีแต่ตัวน้อยๆเลย
ปีใหม่สงกรานต์เนาะ
โอ้
ตัวนั้นมันน้อยเอาปล่อยเอาไปปล่อย
ตัวน้อยๆโยนลงไป
ไป
เออตัวนั้นน้อย
ตัวนั้นน้อยปล่อยโมเบล
เออโยนโยนน้อยบ้านเฮาใหญ่สุด
เออโยนไปเลย
ตูมโอ้ย
เอาปลดบัดนี้เอา
ปวดรถเลย
อันนี้เอาอีบ่น้อย
โอ้ล่ะพอดีเลย
เออปลดพอดีอยากเข้าในช่อง นิยมพาชม YouTube นี่เข้าไปดูนี่เด็กน้อยปลดปลานี่
ดาว ติ๊กต็อก ก็มี
เดี๋ยวไปกินน้ำ เรื่องดอก
อ้าวบ่เบิ่งจะเห็นเจ้าของบ่
เอามันสิได้ปลาบ่ยังมาพ่อบังปลดอยู่บัดนี้
เออ
กินน้ำนี่นะ
เอา บักหนึ่งดึงบักหนึ่งดึง
คนนี้ยกแขนขึ้นอุ้ย
เอาบัดนี้
นี่บอก
เออ
เอาปลาอยู่ไหน
บาดแผลเลยเหรอน้ำก่อน
โอ้มันนั่นจน
ความคิดมันสลาดแท้
ได้การมึง
เลย
บาดแผลเลย
มันสลาดได้
แกมาแพงมาปากแก
เออครับเออยกขึ้น
อ่า
เออคนหนึ่งยกขึ้นเออ
อ่าน่ะ
หมอนั่นเป็นแท้
โอ้เป็นแท้
เออว่ะ
เอาแม่กดแม่
หากินเป็นหมอนั่น
เออคือว่ะ
กด จะไป
เออ
เอาบางนี่ยังหยุ่มอยู่กับป่าเอามึงสิดึงออกทางไหน
เอา เอาบางนี้เป็นงานด้วย
นี่เห็นแล้ว
เอามันแมนว่ะ
เอา
เอาโพสป่ะนี่โพส
เอา เอาจะหามองมันออกตัว
กดมัน
โอ้ยตายแล้ว
เออเออจับออกมาเออ
อ้าวเห็น
เออ
จกออกมา
โอ้มาฆ่าเป็นกระมูว่ะ
เออนี่เออนี่สิแม่นี่ไหมโอ้ เว้ยนี่แม่
อ้าว
สมกับมันอยากมาได้
น่านี่แม่นี่เออ
ลูกไอเล่เล่หลัง
จะพาไปเผากิน
ยก
นะ
เออตัวน้อย
โอ้หลายอยู่ตัว
สารคามมันจะตัวแบบนี้เลยนี่
ธนาคาร
เอาสารคามอยู่ต่างประเทศเลย
โอ้ต่างประเทศ
เออ
มันว่าเฮา
โหบอกว่าสารคามอยู่ตรงไหน อืม โอ้
เอานี่มาเบิ่งเขาเฮ็ดน้ำสิได้เป็น
ขี้ค้านมือแต่ไม่ต้องกินได้สนะ
ใส่แล้วมันเอานะแบบนี้คอยก็บ่เป็นคือกันได้
โอ้ เอาตัวน้อยๆเอาตัวน้อยๆโยนลงน้ำ
มันต้องหาบ่งเป็นโซ่เนาะ
มันจะเป็นเผามันแล้วก็กลับขึ้นมา
โอ้ยปล่อยปลาไปให้ หากินประจำ
อืม
หามันหู้ก็อย่างในโพนโพน ไม้ไม้ลงโพน
เออโอ้เนี่ยเมืองเนี่ยมันเฮ็ดเป็นนะ
มันนั่นปลาแห้งเดียว